วันนี้ก็มาพบกับคุณเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาต่อกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ จะมาเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสี่ และ สองจุดห้า นะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆทำกันได้ไหมนะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกับคุณแนนเลยนะคะ อ่า เฉลยแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดแรกนะคะ แบบฝึกหัด สองจุดสี่ นะคะ เขาบอกว่านะคะ โจทย์บอกว่าเติมคำตอบลงในช่องว่าง และเขียนถูกลงในวงกลมนะคะ ข้อแรกนะคะ เก้าแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปด บวกกับ หนึ่งล้านสี่หมื่น เอ้ย สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะ วิธีทำก็คือเด็กๆลองไปบวกกันก่อนข้างนอกนะคะ บวกได้เท่าไหร่ก็เอามาใส่ก่อนนะคะ คำตอบก็คือ สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ พิจารณาความสมเหตุสมผลค่ะ เราต้องใช้เรื่องอะไรที่เราเรียนมานั่นเอง เรื่องค่าประมาณนั่นเองนะคะ เนื่องจากนะคะ เก้าแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ ประมาณนะคะ ประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ได้ เก้าแสนห้าหมื่น นะคะ และ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะ ประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะ ได้ หนึ่งล้านห้าแสน นะคะ จะได้ว่านะคะ จะได้ เก้าล้านห้าหมื่น นะคะ บวกกับ หนึ่งล้านห้าแสน นะคะ ประมาณได้ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น นะคะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้น เก้าล้าน เอ้ย เก้าแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปด บวกกับ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะ ประมาณมีค่าประมาณ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น นะคะ แสดงว่านะคะ แสดงว่าที่เราคิดเมื่อกี้ก็คือ สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ ข้อสองนะคะ หาคำตอบของ แปดสิบเอ็ดล้าน สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด นะคะ ลบกับ เก้าล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เด็กๆลองไปคิดก่อนว่า แปดสิบเอ็ด ล้านลบ เก้า ล้านเนี่ยได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้คำตอบ เจ็ดสิบเอ็ดล้านเก้าแสนห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่า มาพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบกันค่ะ โดยใช้เรื่องการประมาณค่านั่นเองนะคะ เนื่องจาก แปดสิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด นะคะ ประมาณค่าจำนวนเต็มล้านได้ แปดสิบเอ็ด ล้านนะคะ และ เก้าแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านนะคะ ได้ สิบ ล้านนะคะ เด็กๆก็เอา แปดสิบเอ็ด ล้านลบ สิบ ล้านนะคะ เหลือเจ็ด เหลือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะคะ ดังนั้น แปดสิบเอ็ด ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด ลบ เก้าล้านห้าแสนหกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน แสดงว่าที่เราคิดเมื่อกี้ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นคำตอบที่สม สมผลนั่นเองนะคะ เด็กๆใช้วิธีจากข้อหนึ่งข้อสองนะคะ มาคิดข้อสามข้อสี่ข้อห้านะคะ โดยใช้เรื่องการประมาณค่าเองค่ะ มาดูอันแรกเลยค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะคะ ประมาณได้นะคะ ให้เด็กประมาณเต็มหมื่นนะคะ เพราะตัวลบนะคะ แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ เป็นเต็มหมื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเต็มแสนด้านหน้าก็ต้องประมาณให้เต็มหมื่นนะคะ เพื่อจะลบกันได้นะคะ อ่ะ ประมาณเต็มหมื่นนะคะ จะได้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ลบกับ เก้าหมื่น นะคะ แสดงว่าคำตอบที่ได้ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น นั่นเองนะคะ ข้อสี่ก็คิดเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ มันเป็นจำนวนเต็มหมื่นใช่ไหมคะ เด็กๆก็ประมาณเต็มหมื่นนะคะ ค่ะ อันแรกนะคะ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ประมาณเต็มหมื่นได้ ห้าหมื่น นะคะ บวกกับ ห้าแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ ประมาณเต็มแสนนะคะ ได้ หกแสน นะคะ ข้อนี้จึงตอบประมาณ หกแสนห้าหมื่น นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ สุดท้ายค่ะ ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสาม นะคะ บวกกับ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดสิบสี่ นะคะ ประมาณจำนวนเต็มล้านนั่นเองนะคะ อ่า ประมาณอันแรกได้ ยี่สิบแปด ล้านนะคะ บวกกับ สอง ล้านนะคะ คำตอบประมาณได้ สามสิบ ล้านนั่นเองค่ะ เด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ย ถ้าไม่ได้ ลองฟังครูแนนดูอีกรอบนะคะ คลิปย้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ เน้นย้ำซ้ำเติมทบทวนค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูแบบฝึกหัดข้อ ดูแบบฝึกหัดข้อสองใหญ่กันเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อสองใหญ่นะคะ คำตอบได้สมเหตุสมผลหรือไม่ ถ้าไม่สมเหตุสมผลแก้คำตอบให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆต้องดูก่อนว่า แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ลบกับ สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ได้ผลลัพธ์เป็น หกหมื่น หกแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเก้า จริงหรือไม่ คำตอบนะคะ ไม่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆลองประมาณค่าดูนะคะ ลองประมาณค่าดูนะคะ จะได้คำตอบที่เท่าไหร่คะ อ่ะ ลองประมาณนะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม เต็มอะไรเอง เต็มหมื่นนั่นเองนะคะ ได้ แปดแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ลบกับ สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ประมาณเต็มหมื่นก็ได้ สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะคะ พอลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน เลยนะคะ ผลลัพธ์ซึ่งแตกต่างกันมากนะคะ แสดงว่าข้อนี้ไม่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูข้อสองเลยค่ะ ข้อสองนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ บวกกับ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ ได้ผลลัพธ์เป็น สิบสามล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ เด็กๆดูซิมันสมเหตุสมผลไหม อ่า บวกกันแล้วไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ ก็ตอบว่าที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะเด็กๆลองประมาณดูนะคะ ลองประมาณจำนวนเต็มแสนดูนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ประมาณเต็มแสนได้ แปดแสน นะคะ และ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ นะคะ ประมาณเต็มแสนได้ หนึ่งล้านหกแสน นะคะ พอบวกกันปุ๊บได้ตั้งยี่สิบ ได้ตั้ง สองล้านสี่แสนแน่ ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเอามากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไรคะ ไม่สมเหตุสมผลนะคะ และเด็กอย่าลืมนะคะ หาคำตอบที่ถูกต้องมาตอบด้วยนะคะ ด้านล่างค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ ให้เด็กใช้การประมาณค่านะคะนะคะ เราเรียนเรื่องการประมาณค่าไม่สูญเสียเปล่านะคะ คณิตศาสตร์สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ประมาณค่าสิ่งของในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ประมาณว่าวันนี้คุณแม่ให้เงินมา ยี่สิบบาท อ่า จะไปซื้อน้ำอัดลม เด็กๆลองประมาณที่เด็กๆต้องประมาณใช้เงินเท่าไหร่นะคะ อ่า ก็ไม่เกิน ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ สิบเจ็ดบาทนะคะ ได้ขวดใหญ่แล้วนะคะ ขวดเท่านี้แล้วนะคะ ขวดใหญ่สุดมาประมาณ สี่สิบสอง บาท ก็เด็กๆก็อย่ากินเยอะนะคะ กินแค่เล็กน้อยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ เติมคำตอบค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ประเทศไทยมีประชากรที่มีสัญชาติไทย เป็นชาย สามสิบเอ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คน ประมาณที่เด็กๆจะประมาณอะไรเอ่ย อ่า เราประมาณเต็มล้านเลยค่ะเด็กๆ อ่ะ ประมาณเต็มล้านจะได้ที่ สามสิบสอง ล้านนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นหญิงนะคะ สามสิบสามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสาม พันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะคะ ประมาณเต็มล้านก็เช่นเดียวกันค่ะ ประมาณเต็มล้านได้ สามสิบสี่ ล้านนั่นเองนะคะ และโจทย์ถามว่าประเทศไทยมีประชากรที่มีสัญชาติไทยเอ้ย สัญชาติไทยทั้งหมดประมาณอ่าประมาณพอเด็กๆนำค่าประมาณที่เราประมาณเมื่อกี้นะคะ เป็นชาย สามสิบสอง ล้านนะคะ และเป็นหญิง สามสิบสี่ ล้านนำมาบวกกันนั่นเองนะคะ ประมาณได้ที่มีสัญชาติไทยนะคะ ประมาณได้ หกสิบหก ล้านคนนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ ไปต่อกันเลยค่ะ อย่าลืมติ๊กถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ไปต่อกันที่แบบฝึกหัด สองจุดห้า ค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายที่เฉลยวันนี้นะคะ แบบฝึกหัด สองจุดห้า นะคะ ให้เด็กๆใช้เครื่องคิดเลขหาผลลัพธ์ได้ ได้เลยนะคะ ดูซิเด็กๆจะหาผลลัพธ์ได้ตรงกับคุณแนนไหมเอ่ยนะคะ ถ้ามีวงเล็บ ถ้าเจอวงเล็บให้เด็กๆทำในวงเล็บก่อนนะคะ อย่าลืมว่าทำในวงเล็บก่อน การลบเอาเลข มากลบเลขน้อยนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อแรกตอบนะคะ แปด แสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสาม ค่ะ ถ้าถูกติ๊กถูกได้เลยนะคะ เด็กๆค่ะ ข้อสองค่ะ สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามสิบ นะคะ ค่ะ ไปต่อที่ข้อสามเลยค่ะ หารใช่ไหมคะ ใช้เครื่องคิดเลขไม่ยากสำหรับเด็กแน่นอนเลยนะคะ ตอบให้ถูกนะคะ ตอบ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะคะ ข้อสี่ค่ะ ยี่สิบแปดล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำในวงเล็บก่อนนะคะ จึงมาบวกกันต่อนะคะ ข้อห้าตอบ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ข้อหกนะคะ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เอา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลบกับ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ก่อน จึงนำมาคูณกับ ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ คำตอบก็คือ สองล้านหกหมื่นสี่ สองล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ ตอบ สี่หมื่น ค่ะ ข้อแปดค่ะ ตอบ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ค่ะ และข้อเก้าค่ะ เด็กๆต้องหาทั้งสองวงเล็บก่อนนะคะ เมื่อได้คำตอบทั้งสองวงเล็บเอามาลบกันนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ และข้อสิบค่ะ ตอบค่ะ อย่าลืมเอาทั้งสองวงเล็บคิดทั้งสองวงเล็บก่อนนะคะ แล้วจึงนำสองวงเล็บนั้นมาบวกกันค่ะ ตอบ สามแสนสามหมื่นหนึ่งร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ค่ะ และแบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้นะคะ ค่ะแบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้คือการใช้เครื่องคิดเลขหาคำตอบโดยที่โจทย์กำหนดแล้วตอบเป็นภาษาอังกฤษและแปลความหมายด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนให้เป็นแบบ อักษรตัว อักษรตามเครื่องคิดเลขนะคะะมาดูข้อแรกค่ะ แปดร้อยสิบเก้า แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Big นะคะแปดแทนตัว B นะคะแปดแทนตัว B นะคะ อ่าดูซิมันเหมือนตัว B นะคะ หนึ่งก็คือตัว I นะคะเก้าก็คือตัว G นะคะ Big นะคะแปลว่าใหญ่ค่ะ ข้อสองค่ะ อ่า หนึ่งพันห้าร้อยลบแปดร้อยบวกสองร้อยห้าสิบห้าบวกหกพันหนึ่งร้อย ห้า หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะคำตอบที่ต้องคือ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้า นะคะ อ่าดูซิเขียนแปลเป็นภาษาอังกฤษว่าซอยนะคะซอยแปลว่าดินนะคะต่อไปค่ะข้อสามค่ะ ห้าหมื่นบวกห้าพันลบหนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบห้านะคะอ่าได้ ห้าสามศูนย์สี่ห้านะคะภาษาอังกฤษค่ะ ชุดค่ะรองเท้าค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะหกร้อยบวกสามสิบเจ็ดบวกห้าพันนะคะได้ห้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะแปลจากด้านหลังมาข้างหน้านะคะหรือมองกลับกันนะคะ L ค่ะนี่ค่ะตัว L นะคะ L E นะคะ G S นะคะห้าแทนตัว S นะคะเล็กขาค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ สองหมื่นห้าพันหกร้อยลบหนึ่งหมื่นแปดพันนะคะลบเจ็ดพันสี่ร้อยนะคะได้สองร้อยง่ายๆเลยค่ะสองคือแทนตัว Z นะคะ ศูนย์ก็คือ O นะคะ zoo นะคะแปลว่าสวนสัตว์นั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อหกนะคะเด็กๆอย่าลืมทำในวงเล็บก่อนนะคะเจ็ดสิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อยนะคะได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคะละไว้ก่อนนะคะแล้วเอา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะหารห้าสิบสองได้คำตอบเท่าไหร่เอาไปบวกนะคะคำตอบถูกต้องคือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย สามสิบแปด นั่นเองนะคะ อ่าดูซิแปดก็คือตัวอะไรนั่นเอง B นะคะ สามก็คือตัว E นะคะเจ็ดก็คือ L นะคะ bell แปลว่าระฆังนั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อเจ็ดค่ะ สี่พันเก้าร้อย หารเจ็ดร้อยนะคะบวกกับเจ็ดสิบคูณห้าสิบนะคะอ่าต้องทำในวงเล็บสองอันนี้ก่อนนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ สามพันห้าร้อยเจ็ด นะคะอ่านะคะดูนะคะเด็กๆเจ็ดก็คือตัว L นะคะศูนย์คือตัว O ค่ะ ห้าตัว S นะคะสามคือ E ค่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไร แปลว่าหายนะคะ lost lost แปลว่าหายหรือลืมนั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อสิบแปดค่ะ เออข้อแปดค่ะสิบสองคูณเก้านะคะได้แปดสิบเอ็ดนะคะละไว้ก่อนนะคะไปคิดที่ตรงนี้ก่อนค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลบ แปดพัน เหลือ เจ็ดพัน นะคะเอาไปบวกกันค่ะคำตอบถูกต้องก็คือ เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปด นั่นเองนะคะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปด นะคะ แปลเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า B นะคะ แปลคือ B นะคะ O I L นะคะ แปลว่าเดือดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเก้าค่ะ หาในวงเล็บก่อนนะคะ เด็กๆ สองร้อยหกคูณสิบเอ็ด นะคะ ได้เท่าไหร่ เอา หนึ่งหมื่น ไปลบนะคะ ได้คำตอบก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะคะ อ่า C ก็คือตัว H นะคะ H E L L นะคะ อ่า Hell นะคะ แปลว่านรกนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างเด็กๆ ได้เห็นไหมคะ คณิตศาสตร์มีประโยชน์นะคะ สามารถเรียนได้ทั้งคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษเป็นตัวเลยนะคะ วันนี้นะคะ ได้ทั้งภาษาอังกฤษ อีกหน่อยนะคะ เราอาจจะเป็นคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เป็นไงกัน บ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำถูกหรือผิดยังไง สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจดูคลิปครูแนนอีกรอบหนึ่งเน้นย้ำซ้ำเติมทบทวนบ่อยๆ รับรองเด็กๆเก่งคณิตศาสตร์แน่เลยนะคะสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอครูแนนนะคะ ในแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ